นิยายเสียงเรื่อง คู่ครองน้องพี่ ส้มผักเขียน ตอนที่หก เอาไปเก็บไว้ไหน นั่นคือคำถามในใจของดาริกา เมื่อมองอาหารบนโต๊ะ ที่คนตรงหน้ากินจนหมด แบบไม่ได้รู้สึกว่าฝืนกินให้หมดเพราะท้าเธอไว้ แต่นั่นคือการกินปกติของผู้ชายคนนี้ ในขณะที่ส่วนของเธอยังเหลืออยู่อีกเกือบครึ่งจาน ที่เธอกินไปเยอะคงเป็นแตงโมปั่น ส่วนคนพี่กินน้ำเปล่าตามไปอีกครึ่งขวดใหญ่ ก่อนจะยักคิ้วให้เธอราวกับท้าทายว่าเป็นไงล่ะ ปกติพี่วีกินขนาดนี้เหรอคะ บอกอย่างทึ่งๆ แบบนี้ใครจะเลี้ยงไหว พี่เลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องห่วง ว่าแต่เราเถอะเมื่อไหร่จะหมด หนูได้อิ่มแล้ว ถ้าไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้าน เงื่อนไขดูจะยังคงเดิม แต่ดูหน้าน้องคงไม่ไหวแล้วจริงๆ คงเพราะที่เขาคีบให้ไปดูก็เยอะเอาการ เท่าที่กินไปก็นับว่ามากกว่าปกติของเธอแล้ว หนูดาไม่ไหวจริงๆ เมื่อน้ำเสียงพี่ที่ถามดูอ่อนโยน คนน้องจึงกล้าสารภาพความจริง หนูดากินมาจุกตรงคอแล้ว พี่วีช่วยหน่อยสิคะ หนูดากินเยอะแล้วจริงๆค่ะ เยอะกว่าทุกวันเลย วีรภพมองสบตาคนที่ขอให้ช่วยก่อนจะส่ายหน้าอย่างละอา แค่ครั้งนี้นะ ส่งมา ถึงตอนนี้ดาริกาก็ยิ้มกว้างเมื่อมีคนช่วยกิน รีบยกจานส่งให้ ไม่ใช่ คีบมา นั่นหมายถึงป้อน ดาริกาย้อนถามผ่านแววตา แล้วพี่ก็พยักหน้าให้ พลางใช้มือกอดอก บอกว่ามือไม่ว่าง ถ้าจะให้ช่วยก็ต้องบริการหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้ดูยากเย็นอะไรนัก หญิงสาวคีบหมูชิ้นโตส่งให้ถึงปากพี่ แต่ด้วยต้องยื่นมือไปสุดแขนเพื่อข้ามโต๊ะทำให้ไม่ถนัด หมูชิ้นโตจึงหลุดจากตะเกียบเปลอะเสื้อ ขอโทษค่ะ เธอรีบยกมือไหว้เมื่อพี่ทำหน้าดุใส่ รีบหยิบทิชชู่จากกระเป๋าสะพายใบเล็กข้างตัวมาส่งให้ แต่อีกฝ่ายบอกให้มาเช็ดให้ เธอจึงรีบอ้อมโต๊ะมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ แต่น้ำจิ้มของหมูอบก็ฝังลึกเกินจะเช็ดออก ทำไงดีเลอะกว่าเดิมอีก วีรภพทำหน้าเซ็ง แล้วอยู่ๆก็ใช้นิ้วมือป้ายซอสบนจานปาดเสื้อหญิงสาว เป็นการเอาคืน พี่วีทำอะไรคะ เธอตกใจขยับออก แต่ก็ช้าไป เมื่อเสื้อสีขาวของเธอมีซอสสีแดงเปรอะเป็นรอยชัดเจน เปื้อนเหมือนกันแล้วนี่ คนพี่ยังทำหน้าตาย เหมือนไม่ได้รู้สึกผิด คิดสิ ต้องทำไงต่อ ถ้าไม่ล้างออกก็คงต้องไปหาซื้อเสื้อมาเปลี่ยนค่ะ คนน้องตอบผาซื่อ ทั้งที่ความจริงต้องโวยวายที่โดนแกล้ง ก็คิดได้นี่ งั้นมาป้อนพี่ให้เสร็จ แล้วไปหาซื้อเสื้อเปลี่ยนกัน ใช้เวลาไม่นาน อาหารที่ซื้อมาก็หมด ดาริการู้สึกทึ่งไม่หาย ไม่คิดว่าจะมีคนที่กินได้มากกว่าพี่ธาดาของเธออีก จากนั้นก็เดินไปดูเสื้อที่จะมาเปลี่ยน จะว่าไปแล้วนี่เป็นการเดินตลาดแบบนี้ครั้งแรกในชีวิต มีของมากมายให้เลือก แต่ดูเหมือนตอนนี้คงต้องหาเสื้อมาเปลี่ยน วีรภพเดินนำมาที่โซนที่มีแผงเสื้อผ้ามากมายให้เลือกสรร จนละลานตาเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเข้าร้านไหน ร้านชุดคู่รักยินดีต้อนรับค่ะ พนักงานขายวัยกลางคนทักทายวีรภพที่ยังไม่ได้เดินเข้าไปในร้านด้วยซ้ำ เพราะชุดในร้านดูอย่างไรก็ไม่น่าจะเข้ากับเขาสักนิด ผิดกับดาริกา หญิงสาวทำตาโต ดูประทับใจชุดที่จัดเป็นเซ็ตชายหญิงเข้าคู่กันมากมายหลากหลายสไตล์ เรามีชุดหลายแบบนะคะ ไม่ได้มีแค่เสื้อยืดหรือโปโล เรามีเสื้อเชิ้ตของคุณผู้ชาย แล้วมีผ้าแบบเดียวกันเป็นแสกน่ารักน่ารัก หรือชุดกระโปรงให้น้องผู้หญิงด้วย สวยดีนะคะ ดาริกาบอกแม่ค้า เคยเห็นแต่ที่เป็นเสื้อยืดหรือเสื้อโปโล ลูกสาวป้าออกแบบเองค่ะ แม่ค้ากำลังอธิบาย ระหว่างนั้นก็มีลูกค้ามาถามราคา หล่อนจึงต้องขอตัวไปดูลูกค้ารายอื่นก่อน แล้วเรียกลูกสาวที่อยู่ในร้านให้ออกมาช่วย รอสักครู่นะคะ ดาริกาพยักหน้ารับ ก่อนจะหันมาคุยกับคนข้างตัว สวยนะคะพี่วี หนูดาชอบจัง พี่ไม่ใส่เสื้อคู่แน่ ปฏิเสธทันควันแบบไม่ต้องคิด ไปเถอะไปดูร้านอื่น ดา หนูดา ดูเหมือนลูกสาวแม่ค้าจะออกมาทันก่อนจะเสียลูกค้า ใช่หนูดาจริงๆด้วย แก้ว กิ่งแก้วใช่ไหม ดาริกาจำได้ เธอพาออกจากวีรภพ ตรงไปหาเพื่อนวัยเดียวกัน จากนั้นทั้งสองคนก็โผล่เข้ากอดกัน เป็นภาพที่วีรภพไม่คิดว่าจะได้เห็น เพราะไม่คิดว่าดาริกาจะมีเพื่อนสนิทถึงขั้นเอาหน้าไปถูกันอย่างที่ทำตอนนี้ หนูดามาเดินที่นี่ได้ยังไง แล้วนี่อะไร แขนเนี่ยโดนยุงกัดใช่ไหม เพื่อนที่เพิ่งเจอดูจะช่างเจรจากว่าดาริกามาก วีรภพเฝ้าสังเกต แล้วนี่อะไรทำไมเสื้อเปลือยอย่างนี้ล่ะ แล้วนั่นมากับใคร พี่ธาดาเหรอคะ สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้เสร็จก็หันไปกระซิบกับดาริกา พี่ธาดาหล่อเนอะ จีบได้ไหม ดาริกาส่ายหน้า จึงโดนโวยใส่ว่าหวงพี่เหรอ เธอจึงรีบปฏิเสธ ไม่ใช่พี่ธาดา คนนี้พี่วีจ้ะ พี่วี ครูที่เธอบอกดุๆเหรอ คราวนี้กิ่งแก้วว่าเสียงดัง ก่อนจะนึกได้ อุ๊บ ขอโทษค่ะ เผลอพูดเสียงดังไปหน่อย สวัสดีค่ะคุณพี่วี หนูชื่อกิ่งแก้วค่ะ เป็นเพื่อนตอนม.ต้นของหนูดาค่ะ ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ วีรภพยกมือรับไหว้ ดูสนิทกันนะ หนูดาใส่ไฟพี่ไว้เยอะละสิ กิ่งแก้วยิ้มแห้งๆ กลัวจะทำงานเข้าเพื่อนจึงรีบแก้ตัวให้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ หนูดาจะชอบบ่นเวลาไปเรียน แล้วครูสอนไม่เข้าใจ ชอบบอกว่าถ้าครูพี่วีอยู่ด้วยก็คงดี เข้าใจพูดนะ วีรภพบอกกับกิ่งแก้ว ก่อนจะหันมาทางตัวการ บอกกันมาดีนี่ หนูดาเปล่าซะหน่อย ดาริกาตอบไม่เต็มเสียง แสดงว่าคำกล่าวหาเริ่มมีมูล หนูดาแค่บอกว่าพี่วีดุนิดหน่อยเองค่ะ ท่าทางเหมือนหมาป่ากับลูกแกะของวีรภพและดาริกา สร้างรอยยิ้มให้กิ่งแก้ว เด็กสาวมองผู้ชายที ผู้หญิงทีอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดแทรก พี่วีกับหนูดาเสื้อเปื้อนเหมือนกันเลย หนูดายังซุ่มซ่ามเหมือนเดิมนะ แต่ไม่ยักกะรู้ว่าพี่วีก็ซุ่มซ่ามด้วย หนูดาทำเสื้อพี่วีเปื้อนเองจากแก้ว ก็เลยมาหาซื้อเสื้อเปลี่ยนกัน หรอ แล้วดาจะใส่ได้หรอ เสื้อใหม่ยังไม่ซักเดี๋ยวก็แพ้หรอก คำพูดนั้นทำให้วีรภพรู้ว่ากิ่งแก้วดูจะสนิทกับดาริกาไม่น้อย แต่ไม่เป็นไรชุดร้านเราเราซักทำความสะอาดอย่างดี ตัดกันเองด้วยหนูดาใส่ได้ แต่พี่วีคงไม่ชอบ เห็นแววตาแม่ค้าและเพื่อนแม่ค้าที่มองมาแล้ว วีรภพรู้สึกว่างานจะเข้า ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมก็ไม่ได้ แต่ดูท่าทางที่กิ่งแก้วกอดเอวดาริกาอย่างสนิทสนม บวกกับดาริกาเองก็ดูมีความสุขที่ได้เจอเพื่อน ก็ทำให้ปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมา สุดท้ายก็ต้องพยักหน้า เย้ สองสาวกอดกัน คนหนึ่งดีใจที่ขายของได้ อีกคนก็ดีใจที่จะได้ชุดถูกใจ หนูดาเอาชุดไหน เลือกเลยเลือกเลย นี่เราว่าหนูดาใส่ชุดนี้สวยนะ ไม่สั้นด้วยคุมเข่า ว่าแต่หนูดาผอมไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ผอม หนักตั้งสี่สิบห้า คงสูงขึ้นมั้ง สูงกว่าตอนม.ต้น เยอะเลย หรอ ก็ยังเตี้ยกว่าเราเกือบสองเซนได้ กิ่งแก้วดูภูมิใจเมื่อยืนเทียบส่วนสูงกัน ไหนวัดรอบเอวดูซิยังไม่ถึงยี่สิบสามดีเลย เดี๋ยวบอกว่าพอไม่ผอมนะหนูดา สะโพกก็สามสิบสี่หน้าอกก็ ก่อนที่กิ่งแก้วจะทันได้พูดเธอก็ถูกเพื่อนปิดปากพร้อมเอ็ดว่าพูดเสียงดังไปแล้วอายคนอื่นเขา โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วปล่อยเราได้แล้วเห็นผอมๆเนี่ยไปเอาแรงมาจากไหน ขืนยังไม่ปล่อยเราใจขาดตายพอดี ทำเป็นยอมลงให้แต่พอดาริกาเอามือออกก็ยิ้มทะเลนพี่วีรอบอกหนูดาน่ะสามสิบสามนะคะน่าจะครับ สี่ แก้วดาริการีบลากเพื่อนเข้าไปในห้องลองชุดรู้สึกอายจนอยากมุดแผ่นดินหนียิ่งเหลือบไปเห็นวีรภพยิ้มพลางส่ายหน้าก็ยิ่งอยากเขกหัวเพื่อนตัวแสบทำไมทำอย่างนั้นละแก้วใจร้ายกับดามากโกรธแล้ว เอ้า ทำไมต้องอายพี่วีจะได้รู้ไงว่าหนูดาน่ะอึ๋ม กิ่งแก้วเป็นคนทะเลนขี้เล่นไม่เคยเปลี่ยนโอ้ไม่ต้องทำหน้างอล้อเล่นเอง ไหนบอกว่าพี่วีเนี่ยพี่ชายไออาการอายสัดส่วนเนี่ยมันไม่น่าจะใช่แค่พี่ชายแล้วนะ ว่าแต่ไม่เจอกันตั้งสามปีตอนนี้เป็นยังไงบ้างหนูดาเป็นยังไงบ้างมาเดินตรงนี้ได้ไงฝุ่นเยอะคนเยอะ แล้วนี่ดูสิรอยแดงเนี่ยโดนยุงรุมละสินมจันกับแม่อาลีปล่อยมาได้ไงเนี่ย พูดซะไม่เว้นช่วงให้ตาตอบเลยนะ ถึงตอนนี้กิ่งแก้วก็หัวเราะก่อนจะดึงเพื่อนมากอด เราคิดถึงหนูดามากเลยรู้ไหมดีใจมากที่ได้เจอ ไม่ใช่หรอกถ้าคิดถึงทำไมไม่ไปหาล่ะก็รู้นี่ว่าบ้านดาอยู่ไหน ดาริกาตัดพ้อ ย้ายโรงเรียนแล้วหายไปเลยไม่ยอมติดต่อมาเลยนึกว่าไปมีเพื่อนใหม่แล้วลืมดาแล้วซะอีก ไม่ลืมเลยคิดถึงตลอด หาไม่ได้นะเพื่อนที่เรียนแย่กว่าเราน่ะกิ่งแก้วย้าวอย่างที่เคยก่อนจะหัวเราะแล้วแตะแก้มเพื่อนโอก่อนจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาบ้านเราลำบากพ่อเราล้มละลายทำให้เรากับแม่ต้องมาขายของที่นี่ ก็เลยไม่ได้ติดต่อไปหาหนูดาเลยแล้วที่สำคัญเราอาย อายเพื่อนๆ แต่เราไม่อายหนูดานะเพราะรู้ว่าหนูดา จะไม่ดูถูกเรา สองสาวพูดคุยกันอีกพักใหญ่จนลืมไปว่ามีใครคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างด้านนอกใครคนหนึ่งที่เดินเข้ามายืนอยู่ข้างห้องแต่งตัวได้ยินบทสนทนาของเพื่อนที่คิดถึงกันมากแล้วดูเหมือนแม่ของกิ่งแก้วจะสังเกตเห็นจึงเรียกให้ ไม่เป็นไรหรอกครับให้เขาคุยกันไปเถอะ ชายหนุ่มบอกผมขอเสื้อเชิ้ตตัวนั้นละกันครับ แม่ค้าหยิบเสื้อพร้อมชุดผู้หญิงมาให้วีรภพหยิบเอาแค่เสื้อเชิ้ต เอาแค่เสื้อนะคะ เอาทั้งคู่นั่นแหละครับให้น้องเลือกไซส์ค่อยเอาใส่ถุงให้ก็ได้ครับ นั่นคือทางออกที่วีรภพคิดไว้ เสื้อชุดคู่รักสองชุด ถ้าใส่ไม่พร้อมกันก็ไม่ได้มีปัญหา ถ้าน้องเสร็จแล้วให้รอที่นี้นะครับ ผมไปห้องน้ำเดี๋ยวมา เมื่อคอยหลังวีรภพไม่นาน สองสาวก็ออกมาจากห้องลองชุด แล้วก็มีเรื่องให้แม่ของกิ่งแก้วประหลาดใจ เมื่อชุดที่ดาริกาใส่ออกมา เป็นชุดเดียวกับที่วีรภพเลือกไป ผู้มากวัยกว่ายิ้มอย่างนึกเอ็นดู อ๋อ ยังไม่ได้แนะนำเลย หนูดานี่แม่เรา แม่คะนี่ไงหนูดาที่แก้วเคยเล่าให้แม่ฟังบ่อยๆ น่ารักอย่างที่หนูบอกใช่ไหมล่ะ สวยมากเลยลูก หนูน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย ขอบคุณค่ะ ดาริกายกมือไหว้ผู้มากวัยกว่าก็รับไหว้ แล้วพี่วีล่ะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อจ้ะบอกว่าเดี๋ยวมา แล้วพี่วีเลือกเสื้อลายไหนคะ ในขณะที่ดาริการอคำตอบ แต่กิ่งแก้วเห็นชุดผู้หญิงในมือแม่ ก็ยกมือแตะอก โอ้ ใจตรงกันเวอร์ ใจตรงกันอะไรแก้ว ดาริกาถาม พี่วีมาเดี๋ยวก็รู้ กิ่งแก้วหัวเราะคิก มารดาของเธออมยิ้ม ในขณะที่ดาริกายังคงตามไม่ทัน กระทั่งเห็นพี่วีเดินมายืนอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องให้คนพี่พูดออกมา คนน้องก็เดาได้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรเวลานี้ การที่วีรภพซึ่งเป็นผู้ชายหน้าตาดี มีมาดเนียบอย่างนักธุรกิจ แต่กลับใส่เสื้อผ้าลายเดียวกับผู้หญิงร่างบอบบางที่เดินตามมา ดูจะสร้างรอยยิ้มและความสนใจแก่ผู้คนที่เดินสวนกันไม่น้อย แม้คนเดินนำจะอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนี่ผิดจากที่ตั้งใจไว้ จึงพยายามเดินให้เร็ว เพื่อจะไปให้พ้นสายตาคนที่มองแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แต่ติดตรงที่คนเดินตามหลังมาก็ยังคงเป็นเด็กน้อยอ้อยส้อย เดินเร็วก็จะกลายเป็นลากแล้วก็จะล้มเอา แต่สุดท้ายก็มาถึงรถ เปิดประตูรถให้น้องขึ้นไปนั่ง ง่วงหรือยัง เขาถามขณะที่ยังไม่ปิดประตู ถ้ายังไม่ง่วง วันนี้วันอังคาร เหมาะกับการไปสักการะเสด็จพ่อรอห้า กรุงเทพตอนกลางคืนสวยนะ เมื่อก่อนพี่กับธดาชอบออกไปท่องราตรีกัน นั่งรถไปเรื่อยๆ แอบเที่ยวเหรอคะ ดาริกาคิดตาม เพราะตอนนั้นน่าจะมีกฎว่าเด็กๆต้องเข้าบ้านก่อนสี่ทุ่ม ก็นิดหน่อย ว่าแต่หนูดาเธออยากไปไหม หรือว่าง่วงแล้ว หนูดายังไม่ง่วงค่ะ แต่หนูดาว่าจะไปเฝ้าคุณแม่ ถึงแม้เธอจะอยากไปแต่ก็อยากกลับไปอยู่กับมารดามากกว่า แล้วที่สำคัญก็เกรงใจคนพาเที่ยวด้วย วันนี้ก็เสียเวลากับเธอมามากพอแล้ว วีรภพยังไม่ว่าอะไรเดินอ้อมไปที่รถก่อนจะสตาร์ทเครื่อง แล้วก็หันมาบอกคนข้างๆ พี่โทรบอกนมจันไว้แล้วว่าจะพาหนูดากลับไปส่งบ้าน ไปตอนนี้นะอาลีก็หลับแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยม ถ้าหนูดาอยากไปนะ ถ้าง่วงก็บอกพี่จะได้พากลับบ้าน ยังไม่ง่วงค่ะ หนูดาอยากไปจะได้ไปขอพรให้คุณแม่หาย ให้คุณแม่แข็งแรง อยู่กับหนูดาไปนานๆ คำพูดนั้นทำให้แววตาที่วีรภพมองน้องสะท้อนความเศร้าให้ดาริกาสัมผัสได้ แต่เธอก็ตีความไปเป็นอีกเรื่อง แต่พี่วีไม่อายหรอคะ ที่จะเดินกับหนูดาด้วยชุดแบบนี้ วีรภพทำหน้าเซ็งเบาๆ เมื่อนึกถึงแววตาคนที่มอง ถ้าไม่พูดขึ้นมาพี่ก็จะลืมมันแล้วนะ ไม่เป็นไรพี่มีแจ็คเก็ตในรถ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าน่าจะกลับถึงบ้านราวๆเที่ยงคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แวะไปรับหนูดาแต่เช้าได้ ไปรับพี่วีไม่พักที่บ้านใหญ่หรอคะ คำถามอย่างซื่อๆ นั้นไม่ได้มีความหมายลึกซึ้ง แต่คนพี่ก็ขำ ไม่ต้องรีบหรอก แต่งเมื่อไหร่ ค่อยให้พี่อยู่ด้วยก็ได้ ดาริกายังคงคิดไม่ทัน กระทั่งเวลาผ่านไปเกือบอึดใจจึงทำตาโต หนูดาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย คนพี่ทำเป็นไม่ได้ยิน หันไปเปิดเพลงคลอเบาๆ แล้วอมยิ้ม เมื่อแอบมองน้องที่ทำหน้างอเพราะถูกเมิน ทั้งที่อยากแย้งอยากอธิบาย แต่ก็ไม่กล้า ซึ่งนั่นเป็นเรื่องไม่ดีนัก วีรภพไม่ต้องการให้ดาริกายอมเขาเพราะเกรงกลัว ความจริงอยากให้เธอแย้ง ให้บอกสิ่งที่ต้องการ เพราะการที่คิดอย่างนั้น คือจุดเริ่มต้นของคนที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ไม่เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังคนอื่นอย่างที่น้องเคยทำ แต่เขาก็รู้ว่าการจะเปลี่ยนไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลา และเขาก็พร้อมจะให้เวลาน้อง เวลาที่จะค่อยๆสอน ค่อยๆให้เรียนรู้ มีดุบ้าง มีใจดีด้วยบ้าง ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้มั่นใจว่าวิธีการนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด แต่คิดว่ามันคือการให้เวลาน้อง เวลาที่จะได้เรียนรู้ที่จะเติบโต เป็นคนที่แม่ของเธออยากให้เป็น และคาดหวังว่าเขาจะทำมันได้ ผมบอกนะอาลีก่อนว่า ต่อไปนี้ผมจะพาหนูดาไปเรียนรู้โลกข้างนอก ให้เขาได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่น อาจจะต้องเจ็บตัวบ้าง ไม่สบายตัวบ้าง ผมรับประกันไม่ได้ว่าน้องจะไม่เป็นอันตรายใดๆเลย แต่ผมบอกได้ว่าทุกย่างก้าวที่น้องออกไปสู่โลกข้างนอก จะมีผมมองน้องอยู่ จะไม่ปล่อยให้น้องคลาดสายตาเลย นาเข้าใจ นาเชื่อใจวี ตอนนี้ชีวิตหนูดาขึ้นอยู่กับวี ถ้าต้องเกิดอะไรขึ้นกับหนูดาจริงๆ นาก็จะไม่โทษวีเลย ไม่ใช่ว่าวีรภพจะไม่เห็นรอยแดงของยุงกัด ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เห็นอาการจามเป็นระยะระยะ เพราะแพ้ฝุ่นของน้อง แต่เขาเลือกที่จะทำเมินเฉยต่อมัน เพื่อให้น้องได้เรียนรู้ ที่จะดูแลตัวเอง ไม่รอให้คนอื่นถาม คนอื่นบอก หรือรอให้คนอื่นคอยหายามาทาให้ อย่างที่น้องเคยชิน แม้จะห่วง อยากบอกให้เอายามาทา แต่ก็ต้องห้ามตัวเองไว้ แล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้สนใจแทน ทว่า ตรงนี้ดูเหมือนวีรภพจะคาดการผิด เขาไม่รู้ว่าที่ดาริกาไม่หยิบยามาทา ไม่ใช่เพราะจะให้คนมาคอยบอกคอยโอ แต่ในสถานการณ์ที่อยู่กับเขา เธอกังวล กังวลว่าตัวเองจะทำให้พี่วีละอา ถ้าจะหยิบยาแก้แพ้ขึ้นมากินหรือยามาทาตามรอยโดยยุงกัด ทำตัวเป็นคนบอบบางสำออย เธอไม่อยากโดนว่าเหมือนเมื่อครั้งเป็นเด็ก เหมือนตอนที่ถูกมดกัด เธอไม่อยากเห็นแววตาพี่ที่มองเธออย่างเหนื่อยหน่าย แล้วไม่อยากเข้าใกล้เธอ อดทนไว้ก่อนนะหนูดา ไม่เป็นไรหรอก ไว้กลับบ้านค่อยกินยา ไม่เป็นไร นั่นคือสิ่งที่เธอบอกกับตัวเอง วันนี้พี่วีใจดีด้วยมากแล้ว อย่าทำให้พี่วีหงุดหงิดนะดา ต้องอดทน ถ้าไม่อยากให้พี่วีโกรธ ก็ต้องอดทนไว้ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง หลังจากนั้น วีรภพขับรถพาดาริกาไปดูไฟ ระหว่างทางก็ไปแวะที่ลานพระบรมรูปทรงม้า หญิงสาวดูตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ที่ได้รับ ชีวิตในวัย สิบแปด ปี ไม่เคยได้ออกท่องราตรีอย่างนี้ ไม่เคยได้ไปเดินตลาด ไม่เคยได้เห็นว่าไฟข้างทางในเมืองกรุงจะสวยและชวนมองอย่างนี้มาก่อน ยิ่งดึกถนนยิ่งว่าง ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงจุดที่จอดรถ ไปเถอะ ต้องเดินอีกหน่อย วีรภพสวมเสื้อแจ็คเก็ตคลุมเสื้อลายคู่รัก ก่อนเดินนำน้องไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้า พาแวะซื้อดอกกุหลาบสีชมพู ธูปเทียนหมากพลูของไหว้ ไม่มีดอกกุหลาบสีอื่นหรอคะ หนูดาชอบสีขาว คำพูดนั้นสร้างรอยยิ้มให้ทั้งคนจ่ายเงินและแม่ค้า ซึ่งเป็นหญิงชราท่าทางใจดี ถึงตอนนี้คนไม่รู้เรื่องของไหว้จึงเพิ่งเอะใจ ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครตอบคำถาม เพราะแม่ค้ากำลังคิดเงินของที่เพิ่งจัดชุดไหว้ให้ลูกค้า ก่อนบอกจำนวนเงินที่ต้องจ่าย ไม่ต้องทอนหรอกครับ ชายหนุ่มบอกแม่ค้า หยิบเอาของไหว้ ส่งเพียงกุหลาบให้ดาริกาถือ แล้วพาเดินไปที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าที่อยู่ห่างออกไปอีกหน่อย การไหว้ล้อห้า คนมักทำกันในวันอังคาร ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน ส่วนที่ต้องเป็นกุหลาบสีชมพู เพราะเป็นสีของวันพระราชสมภพ นอกจากกุหลาบแล้วก็มีพวกมะพร้าวอ่อน กล้วยน้ำว้า ทองหยิบทองหยอด บรั่นดี ซิก้า ข้าวคลุกกะปิ วีรภพบอก เพราะเป็นของที่พระองค์โปรดใช่ไหมคะ ดาริกาลองแสดงความคิดเห็น น่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนธูป ถ้ามาครั้งแรกก็จุดธูปสิบหกดอก ถ้าเคยมาแล้วก็จุดเก้าดอกหรือห้าดอกก็ได้ จากนั้นก็ว่าคาถาบูชา แล้วก็ขอสิ่งที่อยากได้ พี่วีรู้เยอะจังเลยนะคะ หนูดาไม่เคยรู้เลยว่าพี่วีจะรู้เรื่องพวกนี้ ทำไม หน้าตาพี่ชั่วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ค่ะ คนพี่แค่ล้อเล่น แต่คนน้องก็นึกว่าจริงจัง รีบอธิบาย หนูดาแค่คิดว่าผู้ชายอย่างพี่วีกับพี่ธาดาไม่น่าจะชอบมาที่แบบนี้กันนะคะ จริงๆพี่ก็ไม่ได้มาหรอก ตอนนั้นธาดามาจีบลูกแม่ค้าขายดอกไม้ที่นี่ ก็เลยลากพี่มาบ่อย เลยรู้เยอะ จริงเหรอคะ แล้วมันน่าใช่เรื่องจริงไหมล่ะ คนน้องส่ายหน้า เรื่องจริงคือตอนพี่มาอยู่บ้านกิจเจริญกุลใหม่ๆ พี่เป็นห่วงพ่อ ก็เลยชอบออกมาไหว้พระขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ขอให้พ่อปลอดภัย ขอให้พ่อมารับพี่ไวๆ งั้นพระท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะสิคะ ดาริกาบอกสิ่งที่วีรภพไม่เข้าใจ ก็พี่วีมาอยู่บ้านหนูดาไม่นาน คุณลุงก็มาหา แล้วไม่นานคุณลุงก็ลาออกจากข้าราชการ ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตราย แล้วพี่วีก็ได้ไปทำในสิ่งที่ฝัน สิ่งหนึ่งที่วีรภพได้รู้เวลาคุยกับน้องคือ ความเย็น น้องจะดีใจกับเรื่องง่ายๆ ประทับใจเรื่องที่ใครมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันทำให้คนที่คุยด้วยดูผ่อนคลาย และนั่นคงเป็นเหตุผลให้พวกเขาอยากทำใจดีด้วย อยากคุยด้วย อยากให้เธอยิ้ม ให้เธอดีใจ บ่อยครั้งที่เผลอพยักหน้า ในสิ่งที่เธอต้องการ โดยไม่รู้ตัว งั้นหนูดาจะขอพร ให้คุณแม่หายไวๆ แล้วพี่วีพาหนูดาไปไหว้พระที่อื่นอีกนะคะ พาไปเหมือนตอนที่พี่วีขอพรให้คุณพ่อของพี่วี แม่ของหนูดาจะได้หาย ดวงตากลมโตนั้นมีประกายหวัง จนคนมองใจหาย เพราะรู้ว่าคงไม่มีพรใดอีกแล้วที่จะทำให้ดาริกาได้ในสิ่งที่ต้องการ อาการของอารีไม่มีวันรักษาหายขาด มีแค่จะอยู่ได้นานแค่ไหน โลกจะเอาชนะสังขารได้เมื่อไหร่ และเวลานั้นก็ไล่ต้อนมาทุกขณะ การรักษาก็เพียงยืดเวลาออกไปได้เล็กน้อย แต่ครั้นจะพูดออกไป ก็รังแต่จะทำร้ายจิตใจน้องเสียเปล่าๆ ความเสียใจไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเกิด แต่ถ้ายืดมันออกไปได้แม้นาทีหนึ่งวินาทีหนึ่ง ก็ควรที่จะคว้ามันไว้ ข้างในคนเยอะ ควันธูปแรง พี่ว่าหนูดาว่าอยู่ข้างนอกนี้ดีกว่านะ แล้วตอนนั้นพี่วีไปไหว้ตรงไหนคะ เธอถามอย่างจริงจัง ถ้าพี่วีไหว้ข้างใน หนูดาก็จะไปไหว้ข้างในค่ะ หนูดาทนได้ หนูดาจะทำอย่างที่พี่วีทำค่ะ แปลกที่เวลามองสบตาน้องใจก็เศร้า รู้สึกสงสารขึ้นมาจับหัวใจ จึงเผลอเอื้อมมือไปแตะศีรษะเธอ อยากปลอบ อยากดึงเข้ามากอด ก่อนจะได้สติดึงมือกลับมา แล้วบอกว่าจะพาเข้าไปไหว้ข้างใน แต่ถ้าไม่ไหว หายใจไม่ออกก็ออกมานะ มาไหว้ข้างนอกก็ไม่เป็นไร วีรภพบอกอย่างอาทร พลางถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกมาคลุมไหล่ให้น้อง อากาศเย็นมาก ใส่ไว้เถอะ ใครจะมองก็ช่าง ยังไงพี่ก็โดนมองจนชินแล้วล่ะ ดาริการู้สึกอุ่นใจ ยิ่งเมื่อมือพี่เอื้อมมาแตะศีรษะ ยิ่งทำให้หัวใจเต้นแรง พี่วีใจดีจังค่ะ คนถูกชม เหมือนจะเพิ่งรู้ตัวว่าเผลอใจดีเกินเหตุ ดูผิดจากที่ตั้งใจไว้ แล้วอยากให้ใจร้ายไหมล่ะ ไม่ค่ะ หนูดาชอบให้พี่วีใจดี แล้วหนูดาก็รู้ว่าจะทำยังไงให้พี่วีใจดีด้วย หนูดาจะไม่ขัดใจพี่วี จะไม่ทำในสิ่งที่พี่วีไม่ชอบ พี่วีจะได้ใจดีกับหนูดา คำพูดนั้นออกมาอย่างมั่นใจ ยิ้มให้พี่ก่อนจะเดินถือดอกไม้เข้าไปข้างใน นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากให้เป็น การใจดีด้วยอาจไม่ใช่เรื่องดีอีกต่อไป ที่จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงน้อง